วันนี้ส่งมอบไป ห้า คัน พรุ่งนี้เตรียมส่งมอบลูกค้าจากช่องทางออนไลน์อีก สอง คันนะครับ ด้านหลังนี้คือรถเตรียมส่งมอบลูกค้าออนไลน์พรุ่งนี้ สอง คันนะครับ มาดูคันแรกกันก่อน คันแรกเป็นเกรดรุ่น Premium luxury นะฮะสำหรับคันนี้พรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมนะครับช่วงเช้าก็เจอกันครั้งแรกนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เนี่ยได้มีการเสริมในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ต Lusso เข้าไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูเบื้องต้นกันหน่อยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าแบบ two-tone แล้วก็ด้านข้างก็ประกบข้างแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมีสปอยเลอร์สีดำเงา piano black แบบนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวชุด Lusso นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเกรดรุ่นของตัว Smart นะครับไปครับไปดูกันหน่อย สำหรับเกรดรุ่นตัว Smart นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับพรุ่งนี้ลูกค้าเดินทางจากต่างจังหวัดนะฮะคันนี้เสริมตัวชุดสเกิร์ตเพตโต้นะฮะสำหรับตัวชุดสเกิร์ตเพตโต้เนี่ยก็จะหน้าตาออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อย ด้านข้างนี่ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตประกบข้างแบบนี้เลยนะครับ มีโลโก้ของตัวเพตโต้อยู่นะฮะ ก็จะช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยตัวนี้ครับเบ้ารองแบบสีโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ หน้าตาของแบบสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เผื่อว่าใครที่กำลังมองหาแนวทางการตกแต่งรถ Yaris ATIV อยู่นะครับ เอก็จะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีแบบการตกแต่งให้นะครับ เผื่อว่าใครสนใจนะครับ ATIV ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ